สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ ก็วันนี้นะคุณอยู่กับ BMW นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวซีรีส์สามนะครับ อี เก้าสิบ คือตั้งแต่เจอคันนี้คันแรกเนี่ยก็ก็ยอมรับนะว่าพร้อมพร้อมจะเสียตังค์เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับ การจัดทรงนะ หลาย ๆ อย่างนะครับ อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย แต่หลาย ๆ อย่างที่เขาแต่งเนี่ยมันดัน match และเข้ากันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า จมูกด้านหน้า แล้วก็โลโก้ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันต้องสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอ แต่อันนี้เป็นการจงใจของเขาให้ตัวรถสีดำเนี่ย มันดู match กับหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นจมูกของเขาเนี่ยก็ก็ได้เป็นเป็นสีดำนะครับ แทนที่เป็นสีเงินนะฮะ ซึ่งเป็นการตกแต่งและเป็นการจัดลูกเล่นของรถคันนี้นะ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง ผมมีโอกาสได้ขับมาจากที่ที่ผมไปซื้อมากับพี่พันธ์นะ ก็สำหรับผมขับแล้วขับดีมาก แล้วท่อเนี่ยทั้งเส้นเลยนะ ที่ถูกทำมา แต่ว่าไม่ได้ดังแบบรบกวนชาวบ้านเขา คือเสียงเขาเนี่ยให้ความสนุกมากนะครับ ซึ่งมันทำให้ผมนึกถึงสาวก บี เอ็ม หลาย ๆ คนว่าถ้าคุณอยากได้ บี เอ็ม เนี่ย ต้องคันนี้เลย ถ้าเรายังงบไม่พอ บวกกับแม็กลายของ บี บี เอส นะครับ ขอบ สิบเก้า นะ รถกับล้อแม็กเนี่ย ช่วงล่างเนี่ย เครื่องเกียร์ถูกจัดทรงให้เข้ากันแล้วทำให้ตอนขับขี่เนี่ย เรารู้สึกว่าแม็กขอบ สิบเก้า เนี่ยต้องหนักใช่ไหม นี่ไม่ไม่ได้หนักเลย แล้วเขาไม่ได้ใส่ขอบ สิบเก้า มาแบบว่าใส่ไปงั้นๆแหละให้มันมีขอบใหญ่นะ ด้านหลังและด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม ความนูนมันต่างกัน ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเสมอ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะมีก้านความแบบความโง้งเข้าไปหน่อย แล้วรถเนี่ยถูกจัดทรงมาให้เสมอกันเลย คือสวยมากนะครับ คันนี้ เหลือแค่ขัดให้เงากว่านี้นิดหน่อยเนี่ย ทุกอย่างจะจบและลงตัวมากนะครับ แล้วก็เหมือนเดิม ใครที่เคยเล่นรถ บี เอ็ม อยู่แล้ว หรือว่าศึกษามาระดับหนึ่งแล้ว มีกลุ่มมีช่าง หรือไม่มีช่างก็แล้วแต่ไม่มีปัญหา ก็มาคุยกับเรามาขอคำปรึกษาเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองมาดูคันนี้เอานะ แต่ถ้าใครยังกลัวๆอยู่ เพิ่งมาเล่นรถยุโรปก็ลองไปทางเบนซ์ก่อน แต่ถามว่าคันนี้สวยไหมสวยแล้วผมก็ถูกใจผมก็ชอบด้วย ทั้งๆที่ผมเป็นสาวกเบนซ์มาก่อนนะ แล้วราคาเนี่ยแม่งโคตรโดนเลยราคาแค่แสนกว่าบาท แล้วปี สองพันเจ็ด ปกตินะ ถ้าเป็นรถอย่างยาริสขาวของเราอะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้ว แต่นี่ปี สองพันเจ็ด ยังจัดไฟแนนซ์ได้ ไม่ต้องบ่นว่าผ่อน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  เจ็ดพัน ต้นๆ แต่ในระยะสั้นแค่ สามสิบหก งวดอะแนนซ์ได้เนี่ยก็ก็ดีแค่ไหนแล้ว เพราะส่วนใหญ่จัดไม่ได้อยู่แล้ว ขนาด อี สี่สิบหก เรายังจัดไม่ได้เลย แต่คันนี้จัดได้ มันฟรีดาวน์ นะครับซึ่งรถรุ่นเก่าๆเนี่ยจัดได้เนี่ยบางคนทำใจแล้ว ยังไงก็ต้องมีเงินดาวน์บางคนจัดได้กูโอเคอยู่แล้วขอให้แค่ให้จัดไฟแนนซ์ได้กูยินดีจะผ่อนเดือนละหมื่นเดือนละแปดเก้าพันอยู่แล้วแต่นี่จัดได้ไม่พอฟรีดาวน์ด้วยคุณต้องโอเคแล้ว เราอย่าแบบว่าเฮ้ยหวังต้องผ่อนน้อยไปอีกมันเป็นไปไม่ได้หวังว่าเขาจะให้ระยะยาวอีกมันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมแค่จัดได้ก็โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าใครไม่พร้อมก็ตัดสดหรือว่าเอารถมาแลกแค่นั้น มาดูท้ายกัน ไฟท้ายลมดำสีแดงก่ำนะครับ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในบั้นท้ายเนี่ยสวยมากช่องไฟตรงเป๊ะหมดเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะได้เป็นโลโก้ปกตินะครับ แล้วก็ไฟอีกด้านหนึ่งใสกิ้งลมดำแดงก่ำไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในแล้วก็พันต้องมุดและ ดูท่อข้างล่างมาทั้งเส้นเลยนะครับ มาทั้งเส้นเลยเห็นไหมยาวไปนู่นเลย ซึ่งมัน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 ทำให้เสียงแบบว่ากระหึ่มระดับหนึ่งแต่ก็ไม่น่าเกลียดเกินไปนะครับ นี่แล้วก็ เดิมหมดเลย เดิมเดิมเดิมหมดเลย นี่ก็เหมือนกันเห็นปะเดิม แล้วก็โอ้โหบุ๊กนี่โคตรโบราณนะครับเห็นปะ มีให้ครบหมดเลย นะครับ โบราณมากนะครับ ใครที่ชอบสะสมก็ เก็บไว้นะครับ ตรงนี้ พลาสติกยังอยู่ไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็นี่ เดิมหมดเลยนะ โอเคนะสภาพดีชัดเจนไม่มีชน แล้วก็อันนี้ก็เดิมๆเลยไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยนะ ริ้วรอยตรงนี้ไม่มีเลยไม่มีแตกหักเลยนะ ไม่มีสึกหรอไม่มีอะไรเลย กระจกไม่มีเบียด แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่ารถคันนี้ได้โหลดเตี้ยหรือเปล่าล้อเขาใหญ่ทำให้มันดูเหมือนรถเตี้ยแต่ความจริงเท่าเดิมเลยเขาจัดทรงมาให้เท่าเดิมเลยนะครับประมาณนี้ โอเคนะ เบาะสภาพภายในสวยมากเบาะเดิมๆปีก ไม่มีล้ม สีต้องสีโทนแบบนี้แม้กระทั่งกลิ่นนะพัน กลิ่นก็ต้องเป็นกลิ่นแบบนี้เลยนี่คือกลิ่น บี เอ็ม ยุคเก่า
ทุกคนต้องมาดมดู
ยุคเก่าเลย เกียร์ออโต้ใครๆก็รู้ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก คอนโซลหน้านะครับ ไม่มีคราบกาวนะพวงมาลัยก็ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยบวก multifunction ชอบตรงที่วิทยุเนี่ยยังเดิมๆอยู่ แล้วดูแผงประตูดิ มีนิดเดียวเนี่ยตำหนิมีแค่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงเตรียมไว้ก่อน ไปดูด้านหลังกัน สำหรับด้านหลังนี่ เหมือนกัน แล้วน้องพันธุ์รู้ไหม มีแอร์หลังให้ด้วย อันนี้เนี่ยเป็นซีรีส์สามรุ่น สามหนึ่งแปด ไอ เครื่อง สองพัน เบนซินนะ กิบมาก คือไม่ต้องทำอะไรแล้วไปถึง ขับได้เลยแล้วก็บำรุงรักษาเขาไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม ขับแบบนี้แหละ มันจะแบบ มันเป็นความสวยที่คลีนแบบว่าเตะตาดีอะครับ เบาะสวยมากสวยมาก เดี๋ยวขอเปิดตรงนู้นให้ดูหน่อยนะ คือผมก็เข้าใจนะ เห็นปะพลาสติกยังใหม่ หลายคนอยากได้ แต่ก็ นั่นแหละ ผมก็เป็นห่วง ไม่มีคราบชาเลย เบาะ ไม่มีขาดปีกไม่มีล้ม พลาสติกไม่มีแตกหัก แล้วก็ คอนโซลหน้าก็เหมือนกัน ด้านนี้ แล้วก็แผงประตูนะครับ โอเค เรามาดูห้องเครื่องกัน นี่คือ ห้องเครื่องนะครับ เครื่อง สองพัน เบนซิน นะ ฝาอันนี้นะครับ ดำเมี่ยมแบบนี้เลยแบบไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ดำเมี่ยมแบบไม่ได้ลงน้ำยามาลูบได้นะ ขอดูคันหน้าหน่อย แบบค่อยๆดูกันนะ เดิม เดิมหมดเลย เดิมหมดเลย คือสมบูรณ์แบบมากนะ คันนี้สมบูรณ์แบบมาก สีไม่เคยเก็บเลยนะ ตรงนี้ ไม่เคยเก็บเลย ยังด้านๆอยู่เลย นี่ สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็นี่ เดิมๆจนเหี่ยวเลยนะ แต่ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่นะ โอเค สำหรับคันนี้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย กับเศษหลักสิบ ได้ สามสิบหก งวด หรือว่า สาม ปีนะได้ระยะสั้นนะครับ แต่ก็ฟรีดาวน์แล้วก็โชคดีนะที่ได้จัดได้ ตอนแรกก็คิดว่าจัดไม่ได้หรอกนะครับ ก็ สนใจเนี่ยมาลองขับได้ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที นะ แล้วก็ อยากคุย อยากปรึกษาอยากถามอะไรก็แล้วแต่ แอดมาเลยที่ line at s i d d สามสี่ อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็ อายุมากกันแล้ว หรือว่าบางคนอายุยังน้อยแต่ว่าเริ่มพร้อมแล้ว อยากได้ บี เอ็ม ก็ไม่ต้องไปออกรุ่นใหม่นะครับ ถ้าชอบรุ่นนี้ก็เอารุ่นนี้ นอกจากคุณไม่ได้ชอบก็ไม่ต้องเอานะครับ ไม่ต้องไปแคร์ว่าน่าจะใหม่หรือเก่าหรืออะไรนะครับ ถ้าคุณชอบเนี่ย ต่อให้เพื่อนว่าไงเรื่องของเพื่อนมันดี แล้วก็ แก่แล้วไงอะ ถ้าเรายังมีแรงขับได้ก็ขับไปเถอะ ตอนเราตายไปเพื่อนได้ไปกับเราไหม คนที่แม่งว่าเราได้ไปกับเราไหม เผลอๆแม่งเอาเงินเราไปใช้อีก เผลอๆแม่งเอารถเราไปใช้อีกนะครับ ก็ช่างหัวมันนะครับ แล้วก็ ถ้าพร้อมก็ลุย มันไม่เกี่ยวกับว่าอายุขนาดนี้ จะต้องขับรถแบบนี้ขับรถแบบนี้ไม่ได้ ยิ่งคุณเกษียณแล้วเนี่ย คุณเหนื่อยมาแทบตายมีเงินแล้วเนี่ย คุณเลือกเลยคุณอยากจะขับพอร์ชขับอะไรก็แล้วแต่ ช่างหัวคนที่แม่งว่าคุณดี คุณจะทำตัวไม่ดีก่อนที่คุณจะจากโลกนี้ไปสักหน่อยเพื่อตัวเองมันไม่ได้เลยเหรอนะ ก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ